Bet12U.com เว็บเดิมพันกีฬาอันดับหนึ่งในเอเชีย การเงินแข็งแรง บริการมาตรฐานสากล สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน กระดานข่าว Bet12U วันนี้ เราจะมาดูความเคลื่อนไหวก่อนเกมบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้เป็นศึกลูกหนังของพรีเมียร์ลีกคู่ระหว่างเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้ ที่สนามแอนฟิลด์เวลาตี 3เยอร์แกนคล็อปกุนซือทีมลิเวอร์พูลระบุ 3 นักเตะดาวดัง ที่จะกลับมาช่วยทีมก่อนเกมพบแมนเชสเตอร์ซิตี้เยอร์แกนคล็อปกล่าวว่าต้นสังกัดอาจมีลุ้นอลิสันเบเกอร์ ผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิล ฟาบินโยกองกลางเลือดแซมบ้า และซาดิโอมาเน่กองหน้าทีมชาติเซเนกัลกลับมาช่วยทีมในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่จะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์นี้สำหรับฟาบินโยไม่ได้ลงช่วยทีมใน 3 นัดหลัง ขณะที่มาเน่ไม่ได้มีชื่อในเกมที่บุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดและแพ้ไบรตัน ส่วนอลิสันเบเกอร์ไม่ได้ลงเฝ้าเสาในเกมล่าสุดกับไบรตันเนื่องจากมีอาการป่วย อย่างไรก็ตาม การแถลงข่าวก่อนเกมเยอร์แกนคล็อปได้ออกมาพูดถึง 3 คนนี้อย่างน่าสนใจว่าอลิสันเบเกอร์รู้สึกดีขึ้นมาก ดีพอที่จะซ้อมเดี่ยวในวันนี้ ขณะที่ซาดิโอมาเน่ ฟาบินโยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในทีมในการฝึกซ้อมวันนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามารอดูกัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ณสนามแอนฟิลด์สถิติการพบกันของทั้งสองทีม เจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งสิ้น วันที่ 8 เดือน 11 ปี 2020 ลิเวอร์พูลเสมอแมนซิตี้ 1-1 วันที่ 2 เดือน 7 ปี 2020 ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ 4-0 วันที่ 10 เดือน 11 ปี 2019 ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ 3-1 วันที่ 4 เดือน 8 ปี 2019 ลิเวอร์พูลเสมอแมนซิตี้ 1-1 และวันที่ 3 เดือน 1 ปี 2019 ลิเวอร์พูลแพ้แมนซิตี้ 2-1 ความพร้อมทางฝั่งเจ้าบ้านนำทัพโดยเจอร์แกนคล็อปที่ผลงานตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารอจูนเอามากๆ โดยลิเวอร์พูลลงเล่นไปแล้วตอนนี้ 22 เกม ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 40 คะแนน รั้งอันดับที่ 4 ของตารางเอาไว้ ผลงานล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลเพิ่งจะเปิดบ้านแพ้พ่ายให้กับไบรตันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ 1-0 ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลในช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าพวกเขาเหมือนไม่มีความมั่นใจเอาซะเลย เสียแต้มบ่อยมากในช่วงหลัง ไม่เหมือนกับช่วงที่เปิดฤดูกาลที่ฟอร์มการเล่นแตกต่างกันมาก การขาดฟานไดค์เห็นได้ชัดเลยว่าลิเวอร์พูลทำผลงานได้แย่ลงอย่างที่เห็น ทั้งนี้ทั้งนั้นในเกมคืนวันอาทิตย์นี้ พวกเขาต้องพยายามเล่นให้ดีที่สุดเพื่อตัดแต้มแมนซิตี้อัปเดตความพร้อมและการบาดเจ็บของนักเตะลิเวอร์พูลเพิ่งจะเสริมทัพ 2 กองหลังในช่วงตลาดฤดูหนาวอย่างคาบักและเบนเดวิส โดยอาการตอนนี้ลิเวอร์พูลจะเห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาขาดตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทุกๆการลงเล่นจะเป็นเฮนโดกับฟาบินโย ที่จะถอยลงไปเล่นในตำแหน่งนี้ ส่วนตัวเจ็บหลักๆ ก็คงจะเหมือนเดิม ไม่มีใครเจ็บเพิ่ม แต่นัดนี้จะต้องรอเช็คความฟิตของมาเน่ซะหน่อย สถิติ 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 2 แพ้ 3 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ 3 เดือน 2 ปี 2021 ลิเวอร์พูลได้พ่ายแพ้ให้กับไบรตัน 1-0 ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 3 เดือน 1 ปี 2021 ลิเวอร์พูลได้ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 3-1 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 28 เดือน 1 ปี 2021 ลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ไปด้วยสกอร์ 3-1 ในศึกลูกหนัง FA ครับอังกฤษวันที่ 24 เดือน 1 ปี 2021 ลิเวอร์พูลได้พ่ายแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 3-2 และในศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 21 เดือน 1 ปี 2021 ลิเวอร์พูลได้พ่ายแพ้ให้กับเบิร์นลี่ไปเป็นจำนวน 1-0 ในศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 21 เดือน 1 ปี 2021 ลิเวอร์พูลได้พ่ายแพ้ให้กับเบิร์นลี่ไป 1-0 สภาพความพร้อมของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ความพร้อมของฝ่ายทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ป วาร์ดิโอลาฟอร์มการเล่นในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรเข้ม พร้อมที่จะลุ้นแชมป์ในปีนี้ได้เลย โดยเรือใบสีฟ้าลงเล่นไปทั้งหมด 21 เกม ชนะ 14 เสมอ 5 แพ้เพียงแค่ 2 เกมมีอยู่ 47 แต้ม เตะน้อยกว่าทีมอื่นยังคงอยู่ที่ 1สำหรับแมนซิตี้ผลงานการลงสนามของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในพรีเมียร์ลีกในตอนนี้ต้องบอกเลยว่าลูกทีมของเป๊ปไม่แพ้ใครมา 5 นัดติดแล้ว แถมยังเป็นการชนะ 5 นัดรวดอีกต่างหาก แถมในการชนะเป็นการยิงกระจุยแทบจะทุกนัด มีเพียงนัดล่าสุดที่เอาชนะเบิร์นลี่ไปเพียง 2-0 แต่เป็นการพักผู้เล่นเพื่อที่จะนำมาจัดเต็มในเกมนี้อย่างแน่นอนอัปเดตความพร้อมและอาการบาดเจ็บของนักเตะหลักเลยแมนซิตี้ก็ยังคงไม่มีห้องเครื่องชาวเบลเยียมอย่างเควินเดอบรอยและกองหน้าชาวอาร์เจนอย่างอากุล แต่หลักๆเลยชุดทีมนี้ผมบอกเลยว่าแข็งแกร่งอย่างมากในช่วงที่ไม่มีเดอบรอยฟอร์มการเล่นของกุนโดกันกลับมาดีขึ้นและทำงานแทนเดอบรอยได้สบายเกมนี้แมนซิตี้บุกมาเต็มสูบแน่นอนเพราะได้พักนักเตะบางคนไปแล้วด้วย สถิติ 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะ 5 แพ้ 0 ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 3 เดือน 2 ปี 2021 แมนซิตี้เอาชนะเบิร์นลี่ไปด้วยสกอร์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 30 เดือน 1 ปี 2021 แมนซิตี้เอาชนะเชฟฟิลด์ไปด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันที่ 26 เดือน 1 ปี 2021 แมนซิตี้เอาชนะเวสต์บรอมวิชไปได้ด้วยสกอร์ 5-0 ในศึกลูกหนัง FA คัพอังกฤษวันที่ 23 เดือน 1 ปี 2021 แมนซิตี้เอาชนะเชลเทนแฮมไปได้ 3-1 และในศึกลูกหนังพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันที่ 20 เดือน 1 ปี 2021 แมนซิตี้เอาชนะแอสตันวิลล่าไปด้วยสกอร์ 2-0 เกมนี้จัดเป็นอีกเกมหนึ่ง ซึ่งเป็นเกมบิ๊กแมตช์ในสัปดาห์นี้เลยก็ว่าได้ลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลถึงจะเล่นในบ้านในสภาพตอนนี้ ผมบอกเลยว่าไม่น่าช่วยอะไร แล้วถ้าได้ลองดูฟอร์มการเล่นของแมนซิตี้ที่พร้อมจะปิดบัญชีทุกทีม เกมนี้ดูภาพรวมแล้วลิเวอร์พูลคงสู้ไม่ถอยเหมือนกัน แต่ระบบทีมในตอนนี้บอกเลยว่าแมนซิตี้เห็นทีจะน่ากลัวกว่า คาดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเรือใบสีฟ้าที่บุกมาชิว 3 แต้มไปได้ในถิ่นของแอนฟิลด์ ที่นี่ Bet12U ให้บริการทั้ง iOS และ Android เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน Bet12U